นี่ฮะมักทั่วนี่ไปกินสิบเถื่อนะ
มักทั่วไฟ
ทั่วว่าปีเนาะ
อ่า เอามาจากไส
พังไทยเนาะพังไทยขอบคุณในไลน์เด้อนี่ได้กินเยอะนี่
ฝั่งไทย จากแม่ฝั่งไทย <laughs> ได้ตามคู่มือที่น้องบ๊อบอีเมลเรามาเก็บเอาคู่มือโล
ตามคู่มือก็ได้นี่
เนี่ยไปครัวบังหาไผไปโรงเรียน
อัน
น้องอันเนาะให้พี่น้องเพิ่นย่างไปโรงเรียนอยู่พูนอยู่ข้างเราเป็นครัวบ้าน บ้านตั้งลาง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาหยังบ่
มาที่บิวสวนผักค่ะ
แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้สิมารีวิวสวนผักหลังจากที่
ได้จักเดือนแล้ววะ
เออเฮาปลูกอะไรหลายเป็นเดือนเนี่ยมั้ง
บ่แม่นดอกปีกูว่าสามเดือน
ให้บ๊อบบี้เอาบ๊อบ
ป้าปิงคือใจดีใจงามจ้ะ
กินน้ำเนี่ย เมื่อเช้านี้ปีใหม่ไปตลาดเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ตลาดบ้านนาคามเนาะปีใหม่มาแต่ตลาดก็มาสวน
บ่ต้องสิแสบสงสัยมันได้มื้อแล้วมันจังดำ
ขนมอิหยังบ่บ้านเฮาเอิ้นขนมไข่หงส์
มาเห็นบ่ สงสัยมันดำมาก็สิมาเบิ่งเนาะ
เฮาสิมาแนะนำเป็นพิธีกรแล้วก็ต้องบอกเก่งๆแล้วก็ต้องอธิบายให้มันถูกต้องชัดเจน
เบิ่ง เบิ่งนำกัน ผักอิหยังนี่ผัก
คะน้า
ผักคะน้า
เป็นนางลง
มา แต่พังไทยเนาะ
เป็นผักคะน้าของปีใหม่เนาะพี่น้องที่ปีใหม่อาปลูกไว้หั่นเด้ คือคือน่านงามเถอะเนาะบ๊อบเนาะ
เออคือจะคล้องมันเนี่ย
<laughs> คือเจ้าของ
นี่ดิ ผักซี่นี่ก็บ่บ่ไปบ่มาอยู่นั่นอยู่บ่อนเก่า
ผักของไผปลูกบอก เอฟ ซี เนี่ย
ผักของปีใหม่ปลูก
ผักของปีใหม่เนาะพี่น้อง
บ่ไปบ่มาอยู่บ่อน้เก่า
เด ผักอะไรตัวนี้เด้อบ๊อบ
นี่นะผัก <coughs> ผักผัก
นางลง
ผักของเปาะ
มืดเลย ตัวนี้เป็นผักของปอกของปีใหม่เนาะพี่น้อง
บ่อยากงามหรอก
บ่อยากงามมันอันนี้เด้บ๊อบอุ้ยหยาลายจะลอยขึ้นมาโลกเนี่ย ปะ ผักต่อไปต่อไป
ผักยังวะ
ครั้งนี้ครั้งนี้
โอ้ นี่ก็ผักคะน้าคือกัน
ตัวนี้เป็น
นี่ของบ่ปีปลูกตัวนี้มา
<laughs> โมแม่เนาะแม่เนาะตัวนี้เป็นปีใหม่ปลูกปีใหม่เอามาบงเมื่อวานนี้
ปี ของปีใหม่ปลูกเนาะของข่อย
<laughs> เพิ่นสิอยากมาแยกว่าของเพิ่นปลูก
มันงามนี่มันก็เป็นของข่อย
<laughs> ปีใหม่ฮะก็ปลูกเมื่อวานนี่เนาะให้พี่น้องฮะก็บง
มันมันฮักกันงะ
อ่า
เห็นไม่หมอยไม่แหมคือกัน
ตัวนี้พักต้นหอมบัวเนาะให้พี่น้องตัวนี้ต้นหอมปอมเด้
มันเปาะมันเนี่ย
อืมหอมปอมมีหยานำ นี่วิวต้นบักพริกในที่บ๊อบ
ต้นมะพริกคันนี้ นี่ต้นมะพริกเพื่อสิใหญ่
ตัวนี้เป็นต้นบักพริกที่ปีใหม่ปลูกไว้เนาะพี่น้อง
เพื่อสิใหญ่เนาะ
เพื่อสิใหญ่บ๊อบจะเฮ็ดเดี๋ยวมันหัก
เขาบอกว่าฮักยอดมันได้มันจะแตก
<laughs> มันยังน้อยอยู่บ่เผาหักมัน ข้างนั้นก็บักพริกเนาะ
มะพริกได้สนิท
บักพริกแบบเดียวกัน
มะพริกกับเด่นนี่บักเด่น บักเด่น
ต่อไปต่อไปว่า
นี่ผักสลัด
ตัวนี้ผักสลัด
ผักสลัด
ที่ของไฟบ้านอย่าจับเพียง
ของโอ้ย
บอก เอฟซีในที่ว่าของไฟ
เพลงเนาะ ของ ไปบ้านแม่นบ่
ของปีใหม่ปลูกเมื่อวานนี้
โอ้แบบแต่ว่าของไผ่เดี๋ยวก็เข้าใจว่า
ผัดเมล็ดพันธุ์ให้เอือบ้างเอือบ้านระแวงให
อืมข่อย้ไปถึงมาประเทศพัดเนาะตึกของปีใหม่ปลูกเนาะ
อ่า ตอนนี้ของปีใหม่ปลูกเนาะพี่น้อง
<laughs> นั่นหมักเงินนะ นั่นหมักใหญ่นะมาเบิ่งเนาะปะปี
ตอนนี้มักเล่น ผักกาดก่อนบ๊อบรีวิวผักกาดก่อน
ให้ประกาศ
ตัวนี้ผักกาดฟังลาวที่ปีใหม่ซื้อมาน้องหอยพี่น้องที่ปีใหม่สิเอามาปลูกผักกาดดอก
แม่นบ่
เด้
อากาศดอกมัน
สิไปรีวิวผักที่บ๊อบบี้ปลูกไปว่า <laughs> แต่ว่าปีใหม่ก็ปลูกหมักแตงน้ำเนาะหอยพี่น้องแต่ว่าหมักแตงบ่ทันได้ออกเด้อนี่หอยพี่น้อง คุ้มหมักแตงคุ้มหมักแตงได้คุ้มเติม คุ้มหมักแตง
นี่นะจ๊ะนะจ๊ะนี่ของข่อยปลูกเอง
คือเจ้าของเนาะหอยพี่น้อง
นี่ <laughs> อิหยังปีคือจะเกิม
อันนี้
นี่มันก็แข้งเด้งปุ๊
ร้านพักนะคือใหญ่
<laughs> น้อยพื้นที่เบื้องนี่จะให้ข่อยแค่ซ้ำนี่มันก็ปลูกไว้แต่เด้ของใจยังมาพื้นที่ฮอดผู้จะให้ข่อยน้อยหนึ่งหนึ่งปี
ใช้บอก เอฟ ซี ในบ้านเฮาแวงชวนกันจังได
มันยังส่วนกันกะของข่อยไปนี้ของข่อยแต่หัวเหือนนี่ไปพูนของเพิ่นแต่นี้ไปพูน
อ่าของบ๊อบบี้เนาะพ่อพี่น้อง ของบ๊อบบี้แต่ขังร้านพักของเพิ่น
ไปฮอดพูน
ไปหอดพุน
แต่ของปีใหม่ฮะฮอดพูนเกี่ยวไปพูนพูนพูนเกี่ยวไปน้องแหงคำบอลจังเลย
และกะครั้งนี้เป็นของปีใหม่เบิดเนาะพ่อพี่น้องนี่ของปีใหม่ของปีใหม่เบิ้งเบิ้ง
แม่น
ของปีใหม่จนเบิดจนไปหอดพุน
กะเบิ่งกันมาเนาะของไผสิได้กินมาสองมาโซ่
พักบ๊อบบี้เห็นนะเป็นอะไรกินอยู่บ่วะ
อ้าอีปีเห็นมา
นานพักนานพักเบิ่งมือปีใหม่กับนานพักแล้วพ่อพี่น้องนะคืบหนึ่ง
ปีจะสินิดได้จะสินิดได้
จะสิเน้นได้ไปไปสวนลุ่มปะ ถ้าสิลงไปเบิ่งสวนลุ่มเนาะพ่อพี่น้อง แทนแทนแทน
มะกะโพด
รีวิวบักกะโพดบอก
มะกะโพดมัน
บ่ค่อยใหญ่เนาะพ่อพี่น้องมัน
เดือ เดือไก่ตอด
เด้อไก่ตอด
มันเมื่อยตอดเนี่ยมันก็ยังสั่นก็ถือว่าโอเคเลยแหละ
นี่ ต้นข้าวโพดเนาะพี่น้องข้าวโพดพังไทย
ดำ
นี่ นี่แต่เดือแต่ข้าวโพดฟังไทยแต่กี้บุบข้าวโพดฟังลาวน้ำแต่ว่าไก่ตอดกินเบิด
ไก่ตอดกินหมดมัน
เออ
มันมีความคืบหน้าอีหยัง
ข้าวโพดข้าวโพดไปหอดพูน จะว่ามุ้ยความคืบหน้ายังพักขอใหญ่ขึ้นคู่มือคู่มือ
พักเท่าตัวนี้
ตัวนี้เป็นผักหอมปอมกับผักซี่น้องหอยพี่น้องผักใบหน่อยๆนี่ผักซี่ ข้างนี้ผักหอมปอมอันนี้ผักหอมปอม
เป็นพิธีกรเองนะตอน
เป็นพิธีกรเองนะตอนนี้
นี่พักโฟกพี่น้อง
ผักบงฟังลาวหรือฟังไทยแนะนำ
ฟังไทย
ผักบงฟังไทยเออ
แม่ตา เอา <coughs> งามเนาะ <coughs> พักโป่งพังไทยเบิกนะให้งาม
บอกเลยว่าไผ่ปลูก
ปีใหม่ตัวนี้
ปีใหม่
อยากเบิ่งว่าของปีใหม่ตัวนี้นี่นี่แล้วของปีใหม่ตัวนั้นน่ะของว่าปีไปเบิ่งไม่ให้งาม เอา
อุ้ยเขาเกี่ยวมันบ่งามหรอกว่า
เอาอีปี
ตัวนี้เป็นของปีใหม่เนาะพี่น้องนี่ก็มีผักชีนำ
มักทั่วเนาะมักทั่วเพิ่นปลูก
like นี่ของปีใหม่หันกับของปีใหม่
ไปเบิ่งแน่
ตัวได้ของข่อยก็ของจะจะกันแยกให้ท่านผู้ส้มพังว่าตัวได้ของปีใหม่ของบ๊อบบี้
นี่ของปีใหม่นี่หันของข่อยหันพูนพูน <coughs> ผักบงหันจะเบิ่งนี่
ใส่
หัน
ไปนำทางไป
นี่ปี งามซำไดแหละ
ของปลูกแต่พันกระลอยบ่มีเด็ก <laughs> นี่เด้อพ่อพี่น้อง
บ่แม่นปีปลูกแนวใด กะพันกระดอยบ่มีเด็กแต่ว่า
ตัวนี้
มันควรสิตายอันนี้มันงาม
ตัวนี้ผักบงของบ๊อบบี้มันมันบ่งามหรอกพ่อพี่น้องมันเดิมเหลืองบ่เนี่ยเห็นในกล่องมันเขียวแต่ว่าตัวจริงมันเหลือง
อืม น่าดิปี
<laughs>
ไปแล้ว นี่ฮะมักทั่วนี่ไปกินสิบเถื่อนะ
มักทั่วไฟ
ทั่วว่าปีเนาะ
อ่าเอามาจากไส
พังไทยเนาะพังไทยขอบคุณหลายๆเด้อนี่
ฝั่งไทย
ได้กินเยอะนี่
จากแม่ฝั่งไทย <laughs> ได้ตามคู่มือที่น้องบ๊อบอีเมลเรามาเก็บเอาคู่มือ
ตามคู่มือก็ได้นี่เก็บขึ้นก็ได้แต่ว่า
เนี่ย
โอ้งามดีดีไหม งามคือเจะคลองมันเนี่ยมะ
ลองเอามาแทกกันหนาเบิ่งแต่ได้งามกว่ากัน
นี่
เออ <laughs> ไปไปรีวิวพักคนในตี้รีวิวแต่พักเจ้าบ่
อืม ไปสู่กูนะ นี่ โอ้ยก็คือจะคลองโอ้ปีมันจะคือยังจะตาย
มันมันอันนี้มันตาย ตัวนี้เป็นหมักทั่วของปีใหม่เนาะให้ไปลองบ๊อบบี้บอดี้วิวปีใหม่รีวิวนี่หมักทั่วของปีใหม่
โอ้มักทั่วหน่อยใจเด้
หมักทั่วฟังลาวตัวนี้หมักทั่วฟังลาว
มา
นี่ก็หมักทั่วฟังลาว
ละเอาสมบัติ
เออหมักทั่วฟังลาว นี่พักขนาฟังไทยตัวนี้ตัวกกมันงามๆปีใหม่โลกออกไปบงเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง
นี่ได้จ้ะ นี่ดิ
อยาก อยากอวดแต่พักขนาดนานนี่นานเดียว <laughs> มันงาม
งาม
นี่เนาะพักขนาที่ปีใหม่บงกับบ๊อบบี้บางหันได้บ๊อบ
โอ้
นี่พักขนาเริ่มเริ่มสิงามเนี่ยเดี๋ยวเนาะบ๊อบเนาะ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องพักขนาของปีใหม่
ผักหอมงานข่อยได้ปลูก
นางโลกมันจังมันจังสิเห็น
ไปช่วย งานข่อยปลูกอยู่
ตัวนี้ผักหอมนานบ๊อบบี้ตัวนี้ มีแต่ปีใหม่หาฝุ่นมาใส่บ๊อบบี้นางเด่นอยู่เพื่อน
คือง่วงขี้ควายไปสูบ ฮะ
<laughs> ตัวไหน
นี่ดิ
<laughs> จะบ่ได้ทูบนั้นนี่จะบ่ได้ทูบบ๊อบบี้
จะ จะให้เขามาบีบจ้อยเนี่ยบีบจังสิเนี่ย
บ๊อบบี้บ่ได้ทูบ บีเห็นแตกนะ
เออ
บุย
ของคุยใหม่
ตัวนี้ของปีใหม่เนาะพี่น้อง
มันก็เคลียร์กับรีวิวหน่อยมันงาม
คือมาอันนี้ อ่ายืนบังแดดบางอย่างนี่ ตัวนี้ของปีใหม่ ตัวนี้พักขนาดนั้นนี่บ่อยากงามปานใด กินเนี่ยที่บ่ กินคนเดียวมาก่อน <laughs> นี่นี่นี่ตัวนี้พักขนาดคือกันนะนี่บ่อยากงามปานใด
ไร พอได้กินอยู่หรอ
เออถ้าต้องหาฝุ่นมาใส่หลายๆแต่ว่าปีใหม่ก็ใส่ฝุ่นหลายอยู่เลยพ่อพี่น้องใส่ฝุ่นขี้เป็ดขี้ไก่
เนาะ
รีวิวมักถั่วเขียวจะไป
มาเขาเคี้ยวมันก็งาม เนี่ยคือจะคล้องมันแหละ
ตัวนี้มักถั่วเขียวบ๊อบบี้ตัวนี้
เอาละ
อันนี้มักถั่วเขียวหมักถั่วเขียว
มันเทศมาก็งอกแล้ว
ที่เฮาไปเฮ็ดอาถั่วงอกเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ถั่วเดืองเห็นบ่ขนมใจถั่วเดืองนี่
ตัวเดือง
นี่เนาะพ่อพี่น้อง
อ้าพอดีมากเข้ากันพอดีไหม
เออบ๊อบบ๊อบยืนบังแดดหน่อย
มันเบิ่งสิชิมทานผู้ชมมึง งาสิ
นี่ ขนมใจถั่วเดืองนี่ก็ได้มาจากหมักถั่วนี่เนาะพ่อพี่น้องที่เฮามาเฮ็ดใจขนมถั่วเดืองถั่วงอกเนาะพ่อพี่น้องมาเป็นเฮาปลูกมาเป็นตัวที่เฮาก็เอิ้นถั่วเขียว แปลว่าไปรีวิวอันนะปะ
นี่ นี่บอกกับพวกฟังไทยบ่
อืมลืมไป หมัก
ตัวฟังไทยมัน
หมักถั่วที่ปีใหม่ภูมิใจเนาะพ่อพี่น้อง หมักถั่วทางไทยยังไงก็เป็นหมากของบ๊อบเนาะ หรือเป็นถั่วฟังไทยเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ปีใหม่พุ่นมาใส่แบบหลายหนึ่งพุ่นทิ้งอ่ะ
คอยนี่บีบจนมือโพก
อืม <laughs> ปะ
ไป
รีวิวบอกเธอดินปะ
ไปบอกเธอดิ พอดีนี่
เออลืมรีวิวอันนี้บ๊อบ
ดีปะ
พักมันแก้วเนาะพี่น้องที่ปีใหม่ก็ว่าบีปลูกไว้มันบ่งามเนาะ ขี้ได้อันนี้ว่าบีเป็นคนปลูกเลย
บ่ ปลูกก็ปลูกแท้นะ
อันนี้มันจักมันเป็นยางบ่พระฮดน้ำบ่ได้บ่อยากเลยอย่างเลย คือจังฮดน้ำบักได้หนึ่งนี่พักมันแก้ว
แล้วมืออื่นมันจะมาปลูก
พักมันแก้วนี่เด้ อันเดนางลง
อู้โกบักกะโพด
ก็พักก็กระโพดทำหน่อย
บ่
เออ ตัวนี้เป็นหมักถั่วดินที่เขาปลูกไว้อ่าจักอาทิตย์เดี๋ยวว่าบ๊อบจำบ่ได้เนาะแต่ก็เฮิงเติม
นั่งเตอะ
ถั่วดินของปีใหม่ก็ออกเลยเด้อพ่อพี่น้องหันดี
ตัวนี้คอยได้ปลูกคอยใช้ได้ คอย
ตัวนี้เจ้าว่าปลูก
ลองไปเบิ่งที่ในคลิป แม่นบ่วะ
ตัวนี้แท้นี่นะสิเป็นบ๊อบบี้เนาะว่าปลูกน้ำกันหันเด้อบ๊อบ
กูมักใส่ได้ปีมึงมาให้กูใส่ได้กูก็รักใส่ได้
บ่แม่นโดกูใส่หน่อยอยู่กูใส่แต่เม็ดตึงๆมันก็ออกทุกเม็ด
อืม ไป
นี่ถั่วดินมาพักมันที่
อันนี้บอกกระโพดนะควรซ่อนโกควรปี สามเขียวงะ
แล้วก็ห้องห้องของหมักถั่วดินเนาะพ่อพี่น้องเส้นมาห้องแบบนี้ปีใหม่ก็ปลูกต้นข้าวโพดฟังไทยเห็นดี
มัน เป็นน้ำดิน
ตัวนี้ก็เป็นแถวหมักถั่วดินเนาะหมักถั่วดินที่ปีใหม่บอกว่าวีว่าปลูกข้างสำนีหรือบ่ปลูกข้างสำนี <laughs> มันจะงามนี่มันก็งามตัวนี้บ๊อบบี้ปลูกที่เกินไปเห็นบ่ฮะมันถี่หลายตัวนี้แถวบ๊อบบี้แน่นอน ที่ขนาด แต่ว่าที่ก็ดีเฮือนนอนนอนจังไหนหลายเนาะ
เจ้าปลูกตะกี้เขาปลูกบักโพดมีแต่หมากกระโพดงามๆเนาะแต่กี้
ตะกี้มันงามตะกี้เขาหักษาได้ นี่ก็
มาเดี๋ยวนี้คือตัวงอก
นี่ก็บักอันนี้ถั่วดินเนาะพ่อพี่น้อง บ่จะเหยียบพักเลย
นี่
ตัวนี้ก็แถวบักถั่วดินน้ำแถวบักกระโพดน้ำดี
เอียสินี่
ได้ดู เดี๋ยวสิพาขวดหาในมันได้อะไรเป็นหมากแล้วดูมันยังหน่อยอยู่
โอ้นายอันนี้มันนี่นายที่ปลูกเพิ่น
อะไรอย่าสิไปดึงมันตี
มันบ่เป็นหยังไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆนี่
โอ้อย่าเห็นมัน
ปลูกเป็นอีกบ่จัก
แล้วกะ ข้างนั้นก็มีเนาะพ่อพี่น้องบักถั่วดินอยู่ข้างนั้นก็มี
ข้างเทิงบ่
เออ ปลูกหลายหลายปีใหม่หูซึกว่าปีใหม่ปลูกหลายจนแบบว่าบางที่กะ
รักษาบ่ทัน
อืมรักษาบ่ได้มันแบบเฮาหาฝุ่นมาใส่บ่ทันเป็นพวกมะกะโฟดแล้วก็ ผักต่างๆเนาะ บางที่เฮาก็บ่ได้หาฝุ่นมาใส่บ่ทันมันก็เลยบ่อยากงามปานใด
ที่เราก็บ่ได้มาเนาะ
<laughs> ตอนนี้เป็นโปมบ๊อบเปิดน้ำบ๊อบ โปมเปิดน้ำของปีใหม่เนาะ หดมักถั่วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาหดผักอยู่ข้างลุ่มแล้ว เฮาก็สิหดอยู่เทิง โล
หืม
แนมไปครัวบ่หาไผไปโรงเรียน
อัน
น้องอันเนาะพี่น้องเพิ่นย่างไปโรงเรียนอยู่พูนอยู่ข้างละเป็นครัวบ้าน บ้านตั้งลาง
มันสิสมัครน้ำตายเพราะว่ามันสิบวมน้ำตายคันยาม
อย่าหดหลายติบ่
คันข่อยหดหามันแนวนี่ข่อยบ่ได้หด
<laughs>
แล้วคือเจ้าเด้อ หืม
อย่าหดหลายอย่าหดหลายหดสำไรสำไร
เบิ่งสิไปหดบักทั่วก่อน
เออหดผักอะไรนี่แฮงได้ได้นี่เออ
ได้ได้บ่
เดี๋ยวเฮาหดขังรุมแล้วก็ขึ้นไปขังเทิงอีกเลย เอาไปแม่ไปหดบักถั่วแล้วก็ขึ้นไปเทิงเลย
ทางหอมบ่หดบ่ซะ
มันมื้อวานนี้เฮาก็หดแล้วมันเปียกแล้วได้เด้
แต่ว่ามันแดดมันจะแห้ง บักถั่วนะเนาะบักกะโพดเนี่ย
เบิ่งท่อหันสิถือ น้ำที่เอาโปมขึ้นมาไว้เนาะพี่น้อง
นานพักปีใหม่
เป็นกาหัวใจเลยนี่ ตอนทั้งนี้ปีใหม่เฮ็ดให้มันเป็นกาหัวใจเลยนี่พ่อนี่ ตอนนี้ก็คุ้มหมักแตงเลยนี่บอก
บักแตงบ้านอื่นเขาปลูกเขาก็ได้กินวะ มันมันน่าเขาปลูก
บ่บ้านใดก็ ปลูกก็ได้กินบ่ แต่ข่อยกับเจ้าปลูกยามใดมีแต่ไก่มาเขี่ยมันก็ได้
ปลูกเขาใส่ได้ได้ได้
หมักแตงหั้นนะ
เพื่อมันตายเลยเนี่ย
โอ้ เบิ่งโพดผักสลัดก็ ตัวนี้เป็นผักสลัดที่บงมื้อวานนี่เนาะญาติกันบงกับบ๊อบบี้ ลบบ่ได้บ่
ป้ามันโดดนะตามธรรมศาสตร์ของมัน
แม่ว่าบักแตงขอยยังเหลือหลอดอยู่กกนี่
นั่งก๊กเดียวค่ะ
เออ ไก่บ่เห็นเลยสงสัยกกนี่
เครื่องตันหมดจ้ะ
อืม เพือก <laughs> เพือกน้ำตันไก่ไก่บ่เห็น นี่ก็คุ้มมักแตงนะนี่ที่ข่อยปลูกใหม่
อันก็แม่นนะเนาะ
เออแม่นเบิดนี่
ปลูกหมกทั่วซะปี
มักถั่วปลูกหลายแล้วอยู่เบื้องลุ่ม
ปลูกแต่บักทั่วเขาก็กินแต่บักทั่วมันก็มีวิตามินคือกัน
อยากมักแตงนี่ซักพอได้เอาไปมักนะ
มักหนาสิมาแก๊กหน่วยละ
หลายๆดุดละ
น้ำหน่วยหนึ่ง
เริ่มรีวิวผักตัวนี้บ้างมาสิ
พักเอียง
ร้านบ่ทันได้เกิด น้านนี่เป็นน้านผักหอมปลอมของปีใหม่เนาะพี่น้อง น้านนี่เป็นน้านผักหอมปลอมแล้วก็
ใช้ไหนมันคือบ่เห็นบ่
มันบ่ทันได้เกิดบ่ค่อยฟังดินใหม่ ตัวนี้เป็นผักซี่บ่
เบื้องนี่ พักซี่
เออ บ่ทันได้ออกคือกัน แบบว่าเราปลูกหลายๆบางเทื่อเราแบบว่าหาฝุ่นมาใส่บ่ทันอะนะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่งามปานใด ตอนนี้ก็ใกล้เคียจนลบผักอันนี้
จนหัก
จนฮะ แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็บ๊อบบี้ก็โฮดผักแล้วเนาะให้พี่น้องแล้วก็ผักของปีใหม่ที่ตั้งแต่ปีใหม่ปลูกมาก็ประมาณซ้ำนี้เนาะให้พี่น้องแล้วก็เดี๋ยวถ้าผักของปีใหม่มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวปีใหม่สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กูงามเนาะปีเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
กูเบิ่งในกล่องงามดิบ๊ายบาย
ตัวจริงก็ขี้ได้ เนาะ
ปี
บ๊ายบาย